วันนี้ Betapet จัดมาให้แล้วกับตัวเสริมสุขภาพน้องๆ สัตว์เลี้ยงแสนรัก ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้ากลูแคนที่คิดค้นมาอย่างดี เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแก่สัตว์เลี้ยงตัวโปรด และยังร่วมคิดค้นกับ สวทช มั่นใจได้ปลอดภัยหายห่วง แต่มาทั้งที ยกขบวนมาให้กับพาเลทใหญ่ ทั้งนาโนสเปรย์ที่สมานแผลป้องกันการติดเชื้อ และแซลมอนออยล์ให้สัตว์เลี้ยงของคุณขนสวยเงางามวิบวับ และยังมีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเบต้าเพชรอย่างเบต้าเพชรโมบิลิตี้ที่ทำให้กระดูกข้อต่อต่างๆ ดีขึ้น เริ่มดูแลกันและกันวันนี้ สัตว์เลี้ยงร่าเริง แข็งแรง เจ้าของก็ยิ้มออกได้ หลักไม่ไหวจริงๆเลยครับ เพิ่มภูมิเสริมสิ่งที่เขาต้องการให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรัก ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสัตว์เบต้ากลูแคนจากเบต้าเพชรวันนี้จัดไปเลยกับโปรโมชั่นคนรักสัตว์ เพียงซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบต้ากลูแคนสองเราลดให้เหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วยังฟรีของแถมในเซ็ตไปอีกมากมาย ตั้งแต่นาโนสเปรย์รักษาสมานแผล หนึ่ง ขวด ยังไม่พอให้ไปอีกกับแซลมอนออยล์ผสมอาหารบำรุงเส้นขนและสุขภาพอีกหนึ่งขวด และปิดท้ายด้วยเบต้าเพชรโมบิลิตี้บำรุงข้อเข่ากระดูกจากสารสกัดหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อีกหนึ่งกระปุก ทั้งหมดนี้รวมของแถมมูลค่ากว่า สี่พันสามร้อยเก้า บาท แต่พิเศษจริงๆ วันนี้เพื่อน้องสัตว์เลี้ยงตัวโปรด อยู่กับเราให้นานสุขภาพยั่งยืน เอาไปเลยราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แอดไลน์ แอส ไอ เอ็ม วี Mall และทางเว็บไซต์ เอ็ม วี มอลล์ ดอท ที วี ติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ Facebook เอ็ม วี มอลล์ ดอท ที วี มีบริการเก็บเงินปลายทาง